สวัสดีครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ผมเอาเทปเก่าแล้วก็ตลับเทปเก่าพวกนี้ มาทำอะไรนะครับ อยากจะบอกว่า พอดีไปรื้อบ้านมานะครับ แล้วก็ไปเจอตลับเทปพวกนี้มานะครับ อายุก็ สามสิบ ปีขึ้นกันแล้วล่ะนะครับ เพราะว่า บางชุดก็ปี สามสิบห้า นะครับ ปี สามสิบห้า ปีนี้มันก็ปี หกสิบหก แล้วก็ สามสิบเอ็ด ปีละ บางชุดก็ ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปี ยี่สิบเจ็ด ปีก็มีนะครับ ก็เลยเกิดความคิดว่าแล้วตลับเทปที่ได้รับความนิยมในสมัย ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังจะใช้ได้อยู่ไหมนะครับและนี้ก็พอดีว่าไปได้เทปตัวนี้มานะครับพอดี ไปซื้อตามเพจมานี่แหละนะฮะเขาซื้อมาอ่าเขาขายมาหนึ่งร้อยเก้าสิบก็เลย เลยเอามาเปิดดูนะครับ แล้วก็พอดีว่า พอดีปกติพวกนี้เนี่ยผมอยากจะลองแล้วแต่ว่าไม่มีไม่มีเครื่องเล่นนะฮะพอดีไปได้ตัวนี้มาก็เลย เกิดความคิดว่าจะลองดูสักหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็ร้อยเก้าสิบนะฮะก็ไม่ไม่เคยนั่นมันไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้ยัง หลายท่านอาจจะยังงงๆนะฮะว่า อ่าเด็กสมัยนี้อาจจะไม่เคยเปิดเทปด้วยซ้ำไปนะครับ สมัยก่อนเขาจะมีซาเบลด้วยใช่ไหมครับซาเบลอันเล็กๆก็ เอาไว้ฟังเทปอันเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเทปแบบหัวเดียวนะครับ คือคือฟังได้อย่างเดียวนะครับ อัดไม่ได้ แต่ถ้าเทปที่จะอัดได้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีสองหัวอย่างนี้ คู่กันนะครับ เวลาเราจะอัดเราก็ต้องไปเปิดพร้อมกันนะครับ แล้วไปซื้อเทปเปล่ามา แผ่นหนึ่งเอ่อมามามาอยู่ตลับหนึ่งแล้วก็เอาเทปต้นฉบับใส่นะครับ แล้วก็เปิดพร้อมกันแล้วเราก็อัดนะครับ สมัยก่อนนี้เทปเทปเปล่าเนี่ย เทปเปล่านี่คือลักษณะจะเป็นแบบนี้ เทปเปล่าลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของเทปเปล่าในสมัยก่อนนะครับ เวลาเรามาอัดเราก็เปิดอย่างนี้ แล้วก็ เล็ก record ไปนะครับ แล้วพอเรา ได้เพลงอะไรมาปุ๊บเราก็มาเขียนอย่างนี้นะครับ ก็เทปเปล่าสมัยก่อนก็ห้าบาทสิบบาทนะครับ อ่ะทีนี้ จะลองดูครับว่าผมมีตลับเทปอะไรบ้างนะครับ อ่าเอาที่เด่นๆนะฮะมีนูโวครับ นูโวชุดอะไรครับเนี่ยครับชุด นูโว ชุด โอ ทู นะฮะ ที่มีเพลงดังๆสมัยก่อนก็นิยามรัก นะครับทารุณ สองคนในร่างเดียวอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับอันนี้อันนี้ปีไหนครับนี่ครับปี สามสิบกว่าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูครับ ลองนะครับว่านูโวนี่ยังจะเปิดได้อยู่ไหมครับ โอ้โหนี่สีนี่ใช้ได้เลยนะฮะจากสีขาวกลายเป็นสี
ข่าวลือว่าฉัน มันร้าย ว่าฉัน รักใคร
ก็ ก็ยังพอที่จะฟังรู้เรื่องว่าเป็นเพลงอะไรนะครับแต่ว่าความชัดก็คงไม่ได้ละ อันนี้นะครับก็ดูที่สีนะครับ สี แสดงถึงความขลังเลยนะครับอันนี้มาฟังเพลงใครก่อนใครใครใครต่อฮะ หวังเอ่ยหวังว่านะครับ อันนี้ นูโวเหมือนนูโวเมื่อกี้นะครับปกแปดสิบห้าบาทนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าปกแปดสิบห้าบาทเนี่ยเขาจะขายราคาจริงอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ก็หวังเอ่ยหวังว่าของจรัลมโนเพชรนะครับอันนี้ก็เป็นชุดหลังแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเปิดได้นะครับดูสภาพเพชรยังใหม่อยู่เลย
ไม่ เธอคือตัวแทนความซื่อตรง
โอ้โห ฟังไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นจรัลนะครับก็อันนี้ก็ผ่านนะครับอันนี้ไม่ค่อยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับต่อไปมาฟังของ ของไมเคิลเลิร์นทูล็อกแล้วกันเนาะไมเคิลเลิร์นทูล็อกในสมัยก่อนเนี่ยเป็นวงดนตรีของฝรั่งที่ ที่ที่ดังมากในในในไทยนะฮะเพราะว่ามีเพลง Sleeping Child มี twenty-five Minutes อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เคยมาเล่นเจ็ดสีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยไมเคิลเลิร์นทูล็อกเนี่ยน่าจะ ปีอะไรฮะปี ปีเก้าหนึ่งมาฮะเนี่ยฮะถ้าจะไม่ผิดนะครับ ของสังกัดเทป ปกเก้าสิบบาทนะฮะลองดูลองฟังดูครับ ราคาปกเก้าสิบบาท ก็น่าจะหกสิบบาทนะครับขายในสมัยก่อน อันนี้ยังไงอ๋อ ก็ ก็ ประมาณเดียวกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลองดูอีก ตอนนี้ผมเมื่อเช้านี่เออเมื่อคืนเนี่ยผม เอา ไปแช่ตู้เย็นอยู่ตลับนึงก็อยากรู้เหมือนกันว่าพออยู่นานๆไปแล้วปุ๊บมาแช่ตู้เย็นละแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่าทีนี้ฟังของสีเผือกคนด่านเกวียนนะครับ สีเผือกคนคนด่านเกวียนเนี่ยอันนี้ก็ปีอะไรครับปีสามห้านะฮะ ปี ปีสามเก้าครับสามเก้าอันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดปีละ ยี่สิบเจ็ดปีแล้วเป็นยังไงฮะ
ห่วง ดวงใจของข้านี้ไป
อันนี้ก็ถือว่า
บอกเขานะ
ถือว่าฟังรู้เรื่องกว่านะครับฟังรู้เรื่องดีนะครับของสีเผือกคนเกวียนนะครับสามเก้าอันนี้คือยี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับ ต่อไปอันนี้ของใครเอ่ยอันนี้รวมฮิตไม่เอานะฮะ อีทวงฟ้านี่น่าจะใหม่กว่านะครับ สมัยบัฟฟาโลดีกว่าไหมครับสมัยบัฟฟาโลเป็นวงวง alternative สมัยก่อนที่ที่ดังมากนะครับเดี๋ยวลองดูครับ สมัยบัฟฟาโล ช้าเกินไป คงต้องเสีย ก็สรุปว่าเทปยานนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปลองดูว่าไอ้เทปที่ผมแช่แช่ตู้เย็นอยู่เนี่ยนะครับเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ก็เป็นชุด ชุดรวมฮิตของอัศนีวสันต์นะครับรวมฮิตติดบอร์ดอันนี้ก็ปีสาม ปีสามสามเก้านะครับปีสามเก้า นะครับเอาลองดูครับว่าเมื่อคืนเราไปแช่ตู้เย็นมาแล้วคืนนึง ฟังแล้วจะเป็นยังไง มันจะดีตามที่เขาว่าว่ากันมาไหม
สู่วันนี้ จากวันนั้นแม้ว่าตัวฉันจะเคยผิดหวังแต่ฉัน มั่นคงใน
เป็นยังไงครับเทปอายุ สามสิบเอ่ออายุยี่สิบเจ็ดปีแล้ว นะครับ ก็ถือว่า คุณภาพก็ ก็ลดลงตามระยะเวลานะฮะแต่ว่าเราก็ยังพอที่จะฟังรู้เรื่องอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ ขออนุญาตเอามาลองดูนะครับว่าเทป อายุมากแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็สมัยก่อนที่ผมซื้อแหลกเลยนะครับเทปหนึ่งนะครับ ก็คือ คือมันถ้าการฟังเพลงในสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไม่ซื้อเทปมาอย่างนี้เราก็ต้องไป หยอดเพลงแล้วก็ขอตามสถานีวิทยุ นะครับทีวีก็มีนะครับทีวีโดยเฉพาะรายการฮัลโหลวันหยุดในสมัยก่อนเนี่ย ผมจะต้องมาดูทุก ดูทุกวันหยุดนะครับตะเลิกนะครับก็วันนี้เอามาลองดูนะครับก็ สรุปว่าว่ามันก็ลดลงไปตามอายุนะครับแต่ว่ายังพอฟังรู้เรื่องอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ